สวัสดีค่ะ นิสาพรบอนสีนะคะ กลับมาพบกันกับไม้สวยๆอีกเช่นเคยจ้า คลิปนี้นะคะ ถ่ายลงไว้วันพฤหัสที่ ห้า กันยายนนะคะ แพ็คจัดส่งให้พรุ่งนี้นะคะ วันศุกร์ที่ หก กันยายนนะคะ ส่งไปรษณีย์ไทยแบบ อี เอ็ม เอส ให้นะจ๊ะ แพ็คให้อย่างดี วี ไอ พี ทุกต้นเลย คลิปนี้เป็นโปรเคลียร์ตู้นะ ไม้หลักสิบทุกต้นนะคะ ค่าส่งเหมือนเดิม โอนเหมาเหมาสี่สิบบาท ปลายทางเหมาเหมาหกสิบบาทนะคะ ขั้นต่ำแม่ค้าขอสัก ขอสักสองต้นขึ้นไปละกันคลิปนี้เนาะ ขั้นต่ำขอสักสองต้นขึ้นไปแพ็คจัดส่งให้ ค่าส่งเป็นแบบเหมาๆนะคะ โอนสี่สิบปลายทางหกสิบบาท คลิปนี้โปรเคลียร์ตู้พิเศษให้เป็นไม้ราคาหกสิบบาททุกต้นเลยนะคะ หกสิบบาททุกต้นเลย ถูกใจต้นไหน โทรหาแม่ค้าได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า หนึ่ง เก้า สี่ เก้า แปด แปด จ้ะ นะ คลิปนี้ หกสิบบาททุกต้นยังไม่พอ ซื้อห้าแถมให้หนึ่ง อ่า ไม้ต้นละหกสิบบาทนะคะ ซื้อห้าต้นแถมหนึ่งต้นเลือกต้นแถมในคลิปได้เลย โปรเคลียร์ตู้ราคาพิเศษให้ ค่าส่งคิดแบบเหมานะจ๊ะ อ่า ใบก้ามปูแม่ค้ายังมีของอยู่นะ เริ่มแพ็คแล้ววันนี้แพ็คล็อตใหม่ให้แล้ว มีของตลอดนะคะ สามารถสั่งกันได้ หนึ่งกล่องบรรจุ ห้า กิโล โอนอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบ บาท ปลายทางอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาท ปลายทางรับ สิบ กิโลจะอยู่ที่สามร้อยบาทนะคะ สนใจใบก้ามปูหรือบอนสีก็สามารถสอบถามเข้ามาได้ที่เบอร์นี้นะคะ หรือว่าทักไลน์สอบถามก็ได้ ใครมีเฟซอยู่แล้วก็สั่งทางเฟซ ใครมีไลน์อยู่แล้วก็สั่งทางไลน์ ใครไม่มีเฟซไม่มีไลน์โทรหาแม่ค้าได้ที่เบอร์นี้ เดี๋ยวเราแจ้งนะคะว่าต้องการอะไรเราคุยกันทางโทรศัพท์ได้ เดี๋ยวจดชื่อนะคะที่อยู่ของลูกค้าได้แล้วแม่ค้าก็จะสรุปยอดแจ้งรอบส่งให้อย่างชัดเจนจ้า อ่ะ คลิปนี้นะคะ ซื้อห้าแถมหนึ่งมีอะไรบ้าง เดี๋ยวไปดูกันค่ะ เริ่มกันที่ต้นนี้นะคะ มีชื่อว่าธาตุบางแก้วนะคะ ให้อยู่ที่ที่หกสิบบาท ไม้อยู่ในกระถางสี่นิ้วนะลูกค้า วันนี้เราถ่ายใกล้นะคะ ให้ตั้งต้นไว้ว่าไม้กระถางสี่นิ้ว แต่ไปอัพขึ้นไซส์หกนิ้วได้นะคะ นี่ฟอร์มประมาณนี้อ่ะสุดแขนไหมคะละนะคะ ฟอร์มประมาณนี้เลยหกสิบบาทนะคะ ธาตุบางแก้วจ้ะต้นนี้นะคะ มีชื่อว่านารีบูรพานะ คัดเป็นฟอร์มป้ายให้ประมาณนี้นะคะ คือคัดเป็นฟอร์มป้ายให้ทั้งหมด มันก็จะมีป้ายแบบนี้ อันนี้หลอดใหม่มา แล้วก็ป้ายแบบนี้นะคะ หกสิบบาทเช่นเดียวกันนะคะ ไม้โตแล้วฟอร์มพุ่งแล้วไปอัพขึ้นกระถางหกหรือกระถางแปดได้ทุกต้นจ้ะ ชายชลนะคะ ชายชลป้ายแดงๆแบบนี้เลย หกสิบบาทเช่นเดียวกันนะคะ ซื้อห้าแถมหนึ่ง เลือกต้นแถมในคลิปได้เลย ค่าส่งคิดแบบเหมานะ โอนเหมาเหมาสี่สิบ ปลายทางเหมาเหมาหกสิบบาท ขั้นต่ำขอสักสองต้นขึ้นไป แพ็คจัดส่งให้จ้า ต้นนี้เศรษฐีริมนาคนะคะ หกสิบบาทเช่นเดียวกันจ้า ไม้อยู่กระถางสี่นิ้วทั้งหมดนะ เป็นโปรเคลียร์ตู้ค่ะ ต้นนี้มีชื่อว่าตรีเมฆนะคะ เป็นยักษ์ตรีเมฆนะ เริ่มกัดลายมาแล้วแบบนี้ให้อยู่ที่หกสิบบาทเช่นเดียวกันจ้า ต้นนี้นะคะ มีชื่อว่านินไอยราจะโตขึ้นเป็นไม้พื้นออกสีดำๆดักๆนะ ออกกัดสีพื้นแดงๆป้ายแดงๆเข้มๆจ้ะ มันจะไม่ได้ดำอย่างเดียว ก็จะมีออกไปเฉดแบบดักๆอะค่ะ แดงเข้มๆอะไรเงี้ยขึ้นมาด้วยนะคะ นินไอยราหกสิบบาทเช่นเดียวกันจ้า ต้นนี้นะคะ หลวงพ่อเพชรจ้า หกสิบบาทนะคะ เป็นบอนกาบจ้ะหน้าสวยๆแบบนี้เลย จัดส่งให้ทั้งกระถางนะคะ ไม่ได้ล้างรากหรือห่อตุ้มไปทั้งกระถางแบบนี้เลยนะคะ รากทะลุกระถางแล้ว สามารถไปอัพขึ้นไซส์หกนิ้วหรือแปดนิ้วได้จ้ะ มีหลวงพ่อเพชรแล้วก็ต้องมีหลวงพ่อพูนนะคะ หกสิบบาทเช่นเดียวกัน กระถางสี่นิ้วจ้า ต้นนี้พระนารายณ์นะคะ ฟอร์มสวยเลยนะคะ ฟอร์มสวยหน้าสวย ทรงใบสวยนะคะ พระนารายณ์ฟอร์มสูงๆแบบนี้เลย อัพขึ้นแปดได้สบายเลย หกสิบบาทนะคะ พระนารายณ์จ้ะ ต้นนี้ยักษ์กูเปรันนะคะ หกสิบบาทเช่นเดียวกัน เริ่มกัดลายมาแล้วแบบนี้นะคะ ก้านดำๆแบบนี้เลย ฟอร์มพุ่งๆเลยนะคะ หกสิบบาท ซื้อห้าแถมหนึ่ง ลูกค้าจดชื่อเลยว่าต้องการต้นไหนชื่ออะไรอย่างละกี่ต้นนะคะ ซื้อห้าแถมหนึ่ง ซื้อสิบแถมสองนะคะ คูณไปอย่างนี้เลยให้แบบนี้เลยนะ ค่าส่งคิดให้แบบเหมาๆนะคะ โอนสี่สิบปลายทางหกสิบบาทจ้า ต้นนี้วิษณุกรรมประสิทธิ์นะคะ ฟอร์มสวยๆ พุ่งๆ หน้าชัดๆ เด่นๆ แบบนี้เลย ให้อยู่ที่หกสิบบาทเท่ากันจ้า ศรัทธาศูนย์นะคะ ต้นนี้นะ หกสิบบาทค่ะ มีอยู่สักประมาณสองต้นนะคะ ศรัทธาศูนย์จ้า สุพรรณหงส์นะคะ ต้นนี้บอน บอนใบยาวนะคะ สุพรรณหงส์หกสิบบาท เริ่มกัดสีกัดลายมาแล้วจ้า อสงไขยนะคะ ฟอร์มประมาณนี้นะคะ ติดป้ายมาแล้ว เอาไปหกสิบบาทจ้า อสงไขยค่ะ ชินบัญชรนะคะ หกสิบบาทเช่นเดียวกัน เป็นไม้เก่า เริ่มกัดลายขึ้นมาแล้วแบบนี้นะคะ ไม้อยู่กระถางสี่นิ้วทั้งหมดนะ ราคาเดียวกันจ้ะ หกสิบบาท ซื้อห้าแถมหนึ่ง เลือกต้นแถมเอาในคลิปได้เลยจ้า สีปราดนะคะ หกสิบบาทเช่นเดียวกันนะคะ เริ่มเริ่มกัดลายกัดสีขึ้นมาประมาณนี้นะคะ มีอยู่สักประมาณ หกถึงเจ็ด ต้นนะคะ สีปราดจ้ะ ต้นนี้หนุมานเชิญธงนะคะ ใส่ฟอร์มประมาณนี้ ให้อยู่ที่หกสิบบาทนะคะ มีประมาณสี่กระถางจ้ะ ก็จะมีต้นนี้นะคะ ชื่อว่าทศกัณฐ์นะคะ มีอยู่สักประมาณ สองถึงสาม กระถางนะ เริ่มกัดลายมาแล้วแบบประมาณนี้เลย ไปอัพขึ้นไซส์กระถางเอาได้เลยนะคะ ทศกัณฐ์หกสิบบาทเช่นเดียวกันจ้า รัตนสินนะคะ คัดฟอร์มป้ายแดงๆให้นะคะ หกสิบบาทจ้ะ รัตนสิน ต้นนี้นายจันหนวดเขี้ยวนะคะ หกสิบบาทเช่นเดียวกันจ้า ต้นนี้นายทองเหม็นนะคะ ตับวีรชนเช่นเดียวกันนะคะ ให้อยู่ที่หกสิบบาทนะคะ เริ่มกัดลายมาแล้ว ฟอร์มพุ่งสวยแบบนี้เลยจ้า ค่ะสำหรับวันนี้ก็จะมีมาให้ประมาณนี้นะคะ ถูกใจต้นไหนลองจดชื่อบอนแล้วก็โทรหรือพิมพ์ทักสอบถามแม่ค้าได้นะคะ ทางไลน์ก็ได้หรือจะโทรก็ได้นะคะ เบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า หนึ่ง เก้า สี่ เก้า แปด แปด เบอร์นี้ได้ทั้งโทรแล้วก็แอดไลน์ได้เลยนะคะ ค่ะ เช่นเคยจ้า มีความสุขสนุกไปกับการเลี้ยงบอนสีนะคะ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ